ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงของวันนี้ พุ่งขึ้นเกือบเท่าตัว เปิดค่าตัวศศลักษณ์ไหประโคน ทีมเคลีกเล็งดึงสู่เกาหลีใต้ โดยกันนี้หนึ่งแข้งไทยที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากมายนะฮะ ก็คือศศลักษณ์ไหประโคน แข้งริมเส้นจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง โดยกันนี้แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของอากิระนิชิโนะที่สามารถเล่นในทุกตำแหน่งทางริมเส้นทั้งเกมรุกและก็เกมรับ รวมถึงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ ซึ่งล่าสุดได้รับความสนใจจากทีมเคลีกเกาหลีใต้ และก็อยู่ระหว่างการยื่นข้อเสนอในการเจรจาขอคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ล่าสุดทาง Transfermarkt เว็บตลาดนักเตะนะฮะได้มีการเปิดเผยค่าตัวของแข้งริมเส้นทีมชาติไทยรายนี้ ปรากฏว่าณตอนนี้ค่าตัวของศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อเทียบกับทางปี สองพันสิบแปด ที่ทางชุนบุกฮุนไดเริ่มจับตาศศลักษณ์คนนี้หลังพวกเขาได้เจอกันบนเวที เอ เอฟ ซี Champions League และได้เห็นถึงศักยภาพแข้งริมเส้นทีมชาติไทยรายนี้ จากเดิมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาปี สองพันสิบแปด ศศลักษณ์คนนี้นะฮะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนยูโร หรือประมาณราว หกจุดสามหก ล้านบาท ก่อนที่ปีล่าสุดค่าตัวจะพุ่งขึ้นสูงมาเป็น สามแสน ยูโร หรือประมาณราว สิบจุดเก้า ล้านบาท ซึ่งอาจจะมีมูลค่าทางตลาดเพิ่มเติมต่อจากนี้ก็เป็นได้ ทางนี้ความฝันของเขาก็คือการได้ไปค้าแข้งในต่างแดน ต้องจับตาริมเส้นของไทยรายนี้ให้ดี กับเส้นทางครั้งประวัติศาสตร์ของเขาในการร่วมกับวงการฟุตบอลไทย บนเวทีลีกสุดของทางเกาหลีใต้ ต้องลุ้นและก็ติดตามรับชมเขากันต่อไปครับ ก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ศศลักษณ์ไหประโคนกันด้วยกันแล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เปิดโผห้าแข้งค่าตัวแพงที่สุดในศึกเจลีก สองพันยี่สิบ นี้ โดยกันนี้ฟุตบอลอ่า Channel Japan นะผมสื่อฟุตบอลของญี่ปุ่นได้ทำการคัดเลือก ห้า นักเตะค่าตัวแพงที่สุดในเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาโดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ Transfer Market ซึ่งเป็นแหล่งข่าวรวบรวมข้อมูลของการประเมินค่าตัวของการตลาด ซึ่ง ห้า นักเตะที่เว็บไซต์ลูกหนังแดนซามูไรคัดมาเชื่อมาว่าแฟนบอลคุ้นชื่อกันอย่างแน่นอน ไปดูกันว่ามีใครกันบ้างครับ เริ่มจากคนที่หนึ่ง คริสเตียโน่กองหน้าคนสำคัญของคาชิวะเรโซ ดาวยิงวัยสามปีรายนี้เจอการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักในช่วงปี สองพันยี่สิบ ทำให้หายหน้าไปถึง สิบ เดือน คัมแบ็กกลับมาในช่วงเดือนตุลาคม แม้ว่าจะมาในช่วงปลายสั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถแทนที่เขาได้เลย เขาลงไปแค่ สิบห้า เกม ยิงไปทั้งหมด สี่ ประตู ทำอีก เจ็ด แอสซิสต์ นับว่าเป็นยอดการลงสนามช่วยเวทีเจลีกต่ำที่สุด ตั้งแต่เจ้าตัวมาเล่นกับทางโทชิกิ เอสซี เมื่อปี สองพันสิบสาม เขายิงไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า ประตู การกลับลงไปเล่นกับทางเบรโซ บนเวทีเจลีก หก ฤดูกาล และก็ยังไม่มีวี่แววนะฮะ ว่าจะย้ายไปไหน ยอมร่วมหัวจมท้ายตกชั้นไปเล่น เจ สอง กับทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า และก็พาทีมขึ้นมาเจลีกหนึ่งในปีเดียวกัน โดยสื่อประเมินค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านยูโร หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านเยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะฮะ ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครสโมสรไหน ทุ่มงบซื้อเขาไปล่าตะข่ายก็เป็นได้ เจ้ามาอันดับที่สองก็จะเป็นเทรุฮิโตะ นากากาวะ ปีกร่างเล็ก เอ็ม วี พี ปี สองพันสิบเก้า ของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส โดยปีนี้เป็นปีมรสุมของนากากาวะอย่างแท้จริงนะฮะ ซึ่งเขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานเกือบทั้งซีซั่นเลยส่งผลให้มารินอสจบฤดูกาลแบบไร้โทรฟี่แชมป์อย่างผิดคาดกันเลยทีเดียว ซึ่งแข่งยอดเยี่ยมและก็ดาวซัลโวเจลีกปี สองพันสิบเก้า ลงจริงไปแค่ แปด เกมเท่านั้นในลีก และก็ยิงไปเพียงแค่ สอง ประตู ซึ่งต่างกันราวฟ้ากับเหวทั้งที่ปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่พีคเป็นอย่างมากมาย ทั้งการช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์เจลีก และได้รางวัลส่วนตัว แถมติดทีมชาติญี่ปุ่นลุยศึกชิงแชมป์ภูมิภาค อี เอ เอฟ เอฟ แชมเปี้ยนชิพอีกต่างหากครับ แม้ว่าดาวเตะเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร วัย สิบแปด ปีรายนี้จะไม่ได้พีคเหมือนปีก่อน แต่ค่าตัวมูลค่าทางการตลาดของเขายังสูงลิบลิ่วไม่ลดลงไปเลยนะฮะ โดยเสนอราคาอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านยูโร หรือประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งยักษ์ใหญ่คู่แข่งมารินอสในลีกที่เหลเขาไว้อาจจะต้องคิดหนักเลย ถ้าอยากตัดกำลังในการแย่งแชมป์ ดึงแข้งร่างเล็กคนนี้ไปเสริมแนวรุก เพราะดูแล้วทีมที่น่าจะควักเงินซื้อได้ คงเป็นบรรดาทีมในลีกยุโรปซะมากกว่า ต่อมาอันดับที่สามก็จะเป็นคารินยอสจูเนียร์ บราซิเลียนอันตรายของทางชิมิสึเอสเพา ย้ายจากทางลูกาโน่ลีกสวิตเซอร์แลนด์มาเล่นเจลีกครั้งแรกในซีซั่นนี้ ก็สามารถแจ้งเกิดได้ทันทีนะฮะสำหรับทางคารินยอส ดังที่เขาคนนี้สัญญาร่วมทัพชิมิสึเป็นคนสุดท้าย แต่ปรากฏว่าใช้เวลาปรับตัวไม่นาน ก็สามารถยึดตัวจริงของทีมได้อย่างรวดเร็ว เป็นตัวเลือกแรกๆนะฮะ เสมอในแดนหน้า ส่งผลกระทบโดยตรงกับทางธีรศิลป์แดงดา ของเราจนสุดท้าย มุยซังของเรานั้นต้องย้ายกลับที่เมืองไทย ด้วยวัยที่กำลังพีคอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี ถือว่าเขาคนนี้มาที่ชิมิสึและก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมเป็นอย่างมากมาย ยี่สิบเก้า เกมที่ลงไปกับอีก สิบ ประตู และก็อีก สาม แอสซิสต์ ส่งผลให้มูลค่าค่าตัวทางการตลาดของเขาถูกอัพขึ้นไปด้วยอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากทางอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ถูกทางทีมเงินถุงเงินถังกระชากไปเสริมคม อีกทั้งยอดทีมจากเมืองชิซุโอกะก็ผลงานดิ่งเหวอีกต่างหากนะฮะ แต่ทีมไหนจะดึงตัวไปต้องคิดให้ดี เพราะศูนย์หน้าแซมบ้ารายนี้ค่าตัวแพงได้เรื่องอยู่ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านยูโร หรือประมาณ แปดสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว ต่อมาอันดับที่สี่ก็จะเป็นเกนโชจิ ปราการหลังจอมแกร่งของทางกัมบะโอซาก้า โดยกองหลังดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะฮะ ยังครองสถิติเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าทางการตลาดแพงที่สุดในศึกเจลีก แม้ว่าจะต้องเจอการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักในช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา หลังย้ายจากทางคาชิมะแอนเลอร์นะฮะ ไปเล่นลีกเอิงฝรั่งเศส ก่อนตัดสินใจย้ายกลับมาที่เจลีก แต่ลงเอยที่กัมบะโอซาก้า ซึ่งกว่าจะกลับมาคืนสนาม ก็ในช่วงนะผมนัดที่ เก้า ซึ่งโชคดีเป็นอย่างมากมาย ตรงที่ลีกเบรกโควิดไป ไม่อย่างนั้นอาจจะกลับมาที่ตัวจริงลำบากอย่างแน่นอน และอาจจะกลับมาสู่ทีมในช่วงปลายสั้นนี้ก็เป็นได้ โดยยอดรวมการลงสนามในปีนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เกม ส่วนค่าตัวของอดีตเด็กปั้นคาจิมะนั้นถูกตีราคาเอาไว้ที่ สองจุดสี่ ล้านยูโร หรือประมาณ แปดสิบเก้า ล้านบาท นับว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่ค่าตัวแพงที่สุดในเจลีก ณ เวลานี้ และคนซ้ายคนที่ห้านะผมก็จะเป็นอันเดส อินเนสตา มิดฟิลด์จอมทัพระดับโลกของทางวิสเซลโกเบ แม้ว่าวัยจะล่วงเลยมาถึง สามสิบหก ปีแล้ว แต่คลาสฟุตบอลยังเหนือชั้นไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับทางอันเดส อินเนสตา อดีตตำนานแข้งของทางบาร์เซโลนาถึงปีนี้วิสเซลโกเบต้นสังกัดจะได้ไร้ถ้วยแชมป์เหมือนปีก่อนที่ซิลแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพครั้งแรก แต่อย่างไรก็ตามยังสามารถพาทีมสร้างประวัติศาสตร์ในฟุตบอลถ้วยเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โดยการทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านไป ซึ่งทางอินเนสตาเนี่ยเจอการบาดเจ็บเล่นงาน ตามสภาพอายุลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกม ยิงไป สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์นั่นเอง ซึ่งอดีตดาวเตะผู้ยิงประตูชัยพาทีมชาติสเปนนะฮะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ เป็นแกนหลักของทีมที่โกเบขาดไม่ได้เลย ส่งบอลสำเร็จต่อเกม สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และก็ช่วยสร้างสรรค์โอกาสถึง สามจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม ณ เวลานี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะเจออาการบาดเจ็บหนักนะฮะ และก็ผ่าตัดพักฟื้นหลายเดือน คาดกันว่าจะกลับมาลงสนามในช่วงกลางปี อีกทั้งยังเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปี เชื่อมาว่าอินเนสตาคนนี้จะปิดฉากการค้าแข้งที่นี่ ส่วนมูลค่าราคาค่าตัวของทางอินเนสตานั้นยังถือว่าสูงเป็นอย่างมากอยู่นะฮะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการยก ห้าคน ห้าแข้งค่าตัวแพงที่สุดในเจลีกมาให้ท่านผู้ชมนะผมได้รับฟังกันนะฮะ ถือว่าแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาจริง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ รอลุ้นลีซอซัดประตูที่หนึ่งร้อยในสังเวียนไทยลีก โดยเงินที่ผมคืนถิ่นเก่ากันอีกครั้งนะฮะสำหรับเจ้าลีซอธีรเทพวิโนไทยนักเตะชื่อดังที่ผ่านการรับใช้ชาติมาพร้อมกับความสำเร็จในฐานะพ่อค้าแข้งที่เคยไปร่วมทัพกับทีมในลีกรองเบลเยียม อย่างเคอร์เช่มาแล้ว โดยลีซอธีรเทพวิโนไทยเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับเจ้าบุญทุ่มเมืองไทย บี ซี เทโรศาสนาหรือมังกรโล่เงิน ซึ่งในปัจจุบันอย่างโปลิศเทโรมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะฮะ ซึ่งการหวนกลับมาสู่ทีมกันอีกครั้งในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นั้น หลังไปผจญภัยกับทางชลบุรี เอฟ ซี จึงถือว่าเป็นการคืนถิ่นเก่าที่ทำให้เขามีวันนี้อีกครั้ง ที่ผ่านมาลีซอตะวันในไทยลีกไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ประตู กับอีก หก ทีม คือ บี ซี เทโรศาสนะ เอส จี เมืองทอง บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เพื่อนตำรวจ แบงคอก ชลบุรี เอฟ ซี ถามว่าโอกาสที่เขาจะยิงได้ถึง หนึ่งร้อย ประตูในการเล่นอาชีพระดับไทยลีกหรือไม่ ต้องบอกว่ามีทั้งเป็นไปได้และก็เป็นไปไม่ได้ งานนี้ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง เพราะเหลืออีกแค่ ยี่สิบเอ็ด ประตูกว่านะฮะ จึงจะยิงครบ หนึ่งร้อย ประตูนั่นเอง วันนี้ลีซอในวัย สี่สิบห้า ปี เหลืออีกไม่กี่ปีก็จะมีเลขสี่นำหน้า ในบ้านของเรามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เล่นได้ถึงอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยกันนี้เราต้องมารอลุ้นกันเองทั้งแฟนๆของทางลีซอรวมถึงตัวเขาโดยสถิติการทำประตูที่ผ่านมากับ หก ทีมของลีซอนั้นก็จะมาอยู่กับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี กันอีกครั้งในปัจจุบันนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจลีซอกันด้วยนะฮะ ว่าในเลกที่สองนี้เขาคนนี้จะสามารถตะบันได้ถึง หนึ่งร้อย ประตูตามที่ใจเขาหวังเอาไว้ได้ไหม และนี่ก็เป็นนะผมที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ